สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 11 นะครับผม วันนี้ที่สวนทุเรียนน้องไอรินนะครับ วันนี้เราก็มาทำการใส่ปุ๋ย แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ ฉีดยาป้องกันแมลง เพราะว่าตอนนี้ ยอดที่2กำลังเดินออกมาแล้วนะฮะ เนี่ย ยอดกำลังมาแล้ว นี่ก็มาทำการรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาป้องกันแมลง แล้วก็ยาบำรุงใบ เช้านี้ที่สวนทุเรียนน้องไอรินครับ ลองดูนะครับ ปีนี้ว่าจะติดดอกไหม ใบสวยมากนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปีนี้น่าจะติดลูกได้ ใบสวยมาก รอบนี้เราใส่เป็นอินทรีย์นะฮะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี การดูแลต้นทุเรียนนะครับ ที่มาฉีดรอบนี้เพราะว่ามันมีไรเขาเรียกไรแดงนะฮะ ลงมา วันนั้นเขามาเคาะดูตรงที่ใบมันเห็นเป็น ไรแดงเพียบเลย ลองดูนะครับ ยาของเทพวัฒนาจะเอาอยู่ไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ